อะไรเหรอ
เราไปเล่นน้ำกันดีกว่านะ
จะดีเหรอ
ดีสิ
น้ำมันลึกด้วยนะเนี่ย
ไปดูพวกพี่เขาสิเล่นกันสนุกจะตาย
แม่เขาด่าเดี๋ยวแม่เขาด่านะมาเล่นแบบนี้ไม่ได้ขอแม่มาทีนะ
นะพี่ฟิวนะ น้องพลอยอยากเล่นนะนะพี่ฟิว
โอ๊ยไปก็ไป
ไปไม่เล่นก็อย่าเล่น เราไปเล่นกันดีกว่าเฮ้ยไปพวกเรา เฮ้ย
โอ๊ยไปก็ไป
ไปไม่เล่นก็อย่าเล่นเราไปเล่นกันดีกว่า
แต่ว่าลึกมันลึก ช่วยคนเราด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าเพื่อนเพื่อนไม่อยากเจอจุดจบแบบผมเพื่อนเพื่อนอย่าไปเล่นน้ำตามลำพังคนเดียว